นี่ครับ ก็มากับเจแดงนะครับผม กับเดินสกาวครับผม วัดเพิ่นอยู่เทิงเขานะครับเนาะ อยู่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับผมนี่ครับ งามมากครับผมนี่ กำลังสร้างครับผมตัวนี้ครับ แต่อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับผม นี่ครับเนาะ ก็มาลองมาตามตัวเลขให้ครับผม เพราะว่า ได้ยินข่าวนะครับเนาะว่าเพิ่น ได้เลขมาแล้วครับผมงวดนี้ครับผม สวยงามมากครับผมเนี่ย โอ้ยังงามเลยครับผมเนี่ย นี่ครับผม สวยงามมากครับ ที่วัดป่าภูต้องมนต์นะครับเนาะ นี่ครับ มาทำบุญครับผม มากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภนะครับเนาะให้แฟนคลับทั้งช่องครับ ผม ช่องพัฒนาครับผม
อ๋อ
มากับเจแดง
ว่าอากาศทั้งหมดนะ ยังไงแล้วเนี่ยไม่มูแล้วเนี่ย
งวดที่แล้วได้แม่งวดที่แล้วมันได้เท่าไหร่ก็307บ่
307
งวดที่แล้ว307ได้มาจากไสครับผม307
ก็ยอดผ้าป่าคือเก่า
ยอดผ้าป่า
มาทำบุญนี่เพิ่นสิมาสั่ง
ครับผม
มาถวายพระพุทธรูป
ครับผม
ก็ได้ยอดผ้าป่ามาอีก
แม่มาจากนี่บ่ครับใช่บ้านนี่บ่ครับ
อันนี้มาจากอำเภอเขาไร่จ้ะ
เฝ้าไร่หนองคายไปนะ
หนองคาย
อ๋อครับผม
มาหลายเที่ยแล้ว
หลายเที่ยแล้ว
เพิ่นจ้ะ
อ๋อครับผม
ก็ได้ยอดนำเพิ่นอยู่
ถูกเยอะบ่ครับแม่งวดที่แล้วถูกหลายบ่ครับ
ก็ได้ประมาณ 7-8 พันนี่แหละ
7-8 พัน แล้วงวดนี้ได้แม่ได้ตัวใดครับยอดผ้าป่าเพิ่น
ยอดผ้าป่าเพิ่นได้งวดนี้ 16 116 00553
160053ยอดผ้าป่า งวดก่อนยังก่อนแม่
งวดก่อนนี่ 200,000 200,000 เท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายอดมันอันนี้ได้ 307
307งวดที่แล้ว คนถูกหลายบ่ครับผมงวดที่แล้ว
กันแล้วแต่
เนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นศรัทธานี่ผู้เพิ่นมักเพิ่นนี่นะ
คือมาไกลแท้แม่ คือมาไกลเลยครับ
อันก็เกิดอยู่บ่ไกลดอกอำเภอสว่างล่ะ แต่ว่าหั้นไปทำมาหากินอยู่ทางพุ่น
อ๋อ ฟอไร่ติครับ
ชวนหมู่มาทำบุญสร้างศาลานำเพิ่น
ครับผม เพิ่นกำลังสร้างศาลาเนาะครับเนาะ
สร้าง
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับผมคุณแม่ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่เนาะครับผมเนาะ ครับผม ทีนี้เนาะครับ ผมก็ สอบถามนะครับผม งวดที่แล้วเนาะครับ เพิ่นก็ยอดผ้าป่าได้เนาะครับ ยอดผ้าป่าได้ 307 ครับผม ออกสามตัวตรงเลยนะครับผม บนเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับผมได้ 106053 ครับผม ยอดผ้าป่าครับผม สำหรับ ยอดผ้าป่าเนาะครับเนาะ วัดป่าภูต้องมนต์ครับผม 053 เนาะครับเนาะ มากอยู่ครับผมก็เลย ผมก็เล่นมาแล้วครับผม เลขผมก็มี 53 ครับผม 53 46 68 ครับผม ก็ตรงกันครับ ก็ไปหาปูนะครับเนาะไปไหว้ปูครับ มากับเจแดง กับซีนกชาแนลนะครับผม วัดเพิ่นตั้งเขานะครับงามๆครับผมวัดเพิ่น นี่ครับ ครับมีญาติโยมนะครับมา ถวายขึ้นครับผมไปประปามากนะครับ นี่ครับ
ย่าเขาเอาเบี้ยไม่มาให้ โอ้ไปพูดกันยากเลย
มาจะใส่ครับผม
มา
ไม่มาเลยบอกครับ
มากับลูกสาว
อ๋อครับผม
เขายังยุ่งเนี่ย
กับลูกสาวมาเอาของมา
นี่นะครับเนาะ ก็มา กับเจแดงครับ
เจ๊แดง เจ๊แดงหวยเด็ด
<laughs> เจแดงหวยเด็ด
เบิ้งเพิ่นเบิ้งเบิ้งเพิ่นเรียกอยู่ก้อนนี่ก็เบิ้งค่ะ
ว่าท่านจะไปไหว
ใช่มันอยู่ช่องแป้งนี่เหมือน
ว่า
ช่องเจ๊แดงโลก
ดูช่องไม่หรอ
ค่ะมีสองช่องค่ะปู ช่องนั้นทำงานบ่ได้กับมาช่องนี้
ช่วงซื้อเรียกว่าถือประตูนี่
ช่อง
เรียกไปใช้นี่โอ้ย
ช่องแป้งลายลา
ลุยบางหันเพราะว่า
ให้เบิ่งมาแป้งลายลา
ถือเลย
รถไปก็เห็นรถได้หล่ะ
เออเออแม่ถามเขาเจ้าเมื่อกี้ดิเจ้าว่าเจ้าสปางวดที่แล้วนี่ได้307
เอ้ยอัดคลิปไว้เบิดแล้ว
งวดนี้ได้053เพิ่นว่าเนาะครับเพิ่นว่า
เขายองกันอยู่
ครับผม
เอ้ยก็ตั้งกล้องมันจะสู้กัน
053
ครับผม
ยองกันจะได้พวกกัน
ตั้งกล้องไว้ท้ายเพิ่นเสียงกล้องไว้
เขามา หาหนึ่งเนี่ย
แม่นบ่
หาหนึ่งใช่หาหนึ่ง
รอบก่อน551
พวกไม่พวกคือยาวกันอยู่สิ
59,551 บาท
อืมครับผม
งวดก่อนรอบเดือนเดียวกันเนี่ย
ครับผม
วางวันที่3
งวดออก1 5
บ่ งวดอัน มันเรียกออกแล้วเขามาวางวันที่3เดือนเดียวกัน
ครับผม อ๋อ
แสนกว่าบาทมือเศร้านี่ยอดพระป้าถวายพระพุทธรูปเขา
ครับผมครับครับ
ยอดพระป้าเขามันลงให้
ที่อยู่ได้จังได๋จับ
15,553 บาท
แม่นบ่ปู15,053ผมคือถาม
53พระเจ้าถึงได้ซื้อ
บ่แม่นเพิ่นถาม
16,000
100,000มันบ่ปูผมถามมา100,000มันบ่
บ่แม่
16,000
600,000
อ๋อ
บ่กันพระพุทธรูปมันก็แสนอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ก็ว่า
ตัวเงิน
ยอดนะ
ยอดขึ้น16,000
พระเจ้าเลือกยอดเงินมาซื้อมื้อนี้มาก
ยอด 16,000
53 บาท
16,053 บาท
เจ้าก็เลยซื้อศูนย์
อ๋อ1053เออแม่น
หกดิ6053
10
16กะออกวันบ่
ครับผมครับ
มันหาตัวนะ
อืมครับผม
16เนี่ย
ครับ
053
16053
คันเลขออกให้เลขล่างสิออกวันเห็นบ่
ครับผมแม่นครับปู
มันก็16ตัวเลย
<laughs>
ล่างทั้งบน
เออล่าง16บน053นะปูเนาะเออครับผมแม่นอยู่แม่ เอ้าตัดตัวนั้นตัดเลยนะแม่
1,053
16053แม่
ล่างก็เป็น16
16053
ว่าแล้วเขาเห็นวงเล็บไว้
นี่นะครับเนาะปู
ไป
งวดก่อนเนี่ยปูงวดก่อนเพิ่นไข่มากคือว่ายังว่า307บ่งวดก่อนน่ะ
มันลงท้าย307 บาท
307 บาทโอ้เป๊ะเลยเนาะปูเนาะ
อืมเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
แต่ว่านี่ก็เป๊ะละเขาถึงใส่เป๊ะบ่เป๊ะบ่วะ
ครับผม
ประตูเนาะคนหลายประตู
นี่เนาะครับผมเนาะ
มันมีสองอย่างเป๊ะเป๊ะกับปุ๊เท่านั้น
<laughs> ครับผมปู นี่นะครับเนาะยอดผาป่าครับผม
16เอาล่างบ่
ปูว่าได้มากินเนี่ยปู616ล้างพันว่า6ประตูเนาะแล้วก็053บนปูว่ามากินเนี่ย
เอา
แมน
กลางทั้ง
เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่าง
จ้าถูก
เนาะครับ
อันนั้นอัน
ตามไปซื้อไว้
เดี๋ยวนี้กำลังดังอยู่อยู่บ้านยังก็เขาง่ายไป
วัดกุญแฮค่ะ
ว่าวัดคุณแฮ
เนี่ยออก
ครับผม
ไปเรื่อย
ว่านี่เขาได้ตัวอะไรบ้างคุณแฮ
วันที่15
ยังไม่ได้ครับผมวันที่15ครับ
ว่าล่ำไปซื้อมา
ครับผม
บวงสรวงเปิดปากถ้ำ
บ่
วันที่15สิบวงสรวงใหญ่ของปูก็สิ
ครับผม
บ่
มีตัวเลขนำค่ะ
อืมอืมอืม
ค่อยเป็นค่อยไปเลยเท่ากันยาก
ก็เดี๋ยวเนาะครับเนาะ
มองได้ก็เอา
ปูบอกแล้วครับผมบน
เร็วกับลงเร็ว
ล่างกัน16นะครับเด้อบนกับ053เพราะว่างวดที่แล้วนี่ครับผมงวดที่แล้วเพิ่นก็ยอดตะปาเนาะครับเนาะเข้าตรงๆครับผม307ครับผม
คืนแล้วค่ะ
เนาะครับผมเนาะ ตอนนี้ครับผมนี่งวดก่อนเนาะครับเนาะเลขถ่ายลงถ่ายเนาะครับผมต้นผาป่ามากครับผมต้องถ่ายได้307ครับผม งวดนี้เนาะครับเนาะ งวดนี้ก็ลงถ่ายด้วย053ครับผมนี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับแคปหน้าจอแล้วครับผมนี่นี่ครับงวดที่แล้วก็307ครับผมงวดนี้ก็160ครับผมเนาะนะครับให้เป็นแนวทางในการรับชมนะครับเด้อครับผม ผิดถูกจะว่ากันครับผมนี่ครับ10 16053ครับผมงวดนี้ นะครับเนาะ เพิ่นก็มาถวายพระนะครับ100,000นะครับเนาะราคา100,000 บาทครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอแล้วครับผมนี่นี่ครับ ยอดพระป่า วันนี้ครับผมได้มา053ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนะครับเนาะก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปนี้คลิปหน้า เจอกันไหมครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนี่ครับผมคนที่แล้วเนาะ307เข้าตรงๆงวดนี้ นี่ครับผม16053ครับผม